สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงวัวครับวันนี้เราอยู่กันที่บุรีรัมย์นะครับอำเภอชำนิที่ภูคินฟาร์มนะครับพอดีพี่ชายสั่งไอ้พวกฝุ่นข้าวนะครับแล้วก็มีทานตะวันนะครับแล้วก็มีถั่วเหลืองนะมาส่งนะครับเพราะไอ้ขาดช่วงนานนะครับเลยไม่ได้มาส่งนานนะเพราะว่าฝุ่นข้าวไม่มีนี่ครับเดี๋ยวไปที่สุรินทร์ต่อนะครับไปฟาร์มพี่ต๋องนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่ชายนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวสักหน่อยพี่เรามาครั้งก่อนมาถ่ายมาเจอกันเนาะเอาฝุ่นข้าวมาส่งเนาะพี่เนาะ
ครับชื่อภูคินฟาร์มครับ
ครับ ครับ
ชื่อลีโอผมชื่อลีโอ
ครับ
ครับ
ไอพี่กัสเหรอพี่พี่กัส
อ่า เก้าสิบเอ็ดหมู่แปดบ้านนากลางตำบลโคกสนวนครับอำเภอชำนิ
ครับ ของพี่มีเลือดร้อยหลายตัวเนาะพี่เนาะ
จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเลือดลอยทั้งคอกครับ
ราคาเบาๆ
ครับเบา
ครับครั้งที่แล้วถ่ายคลิปไปก็พอมีพี่น้องแบ่งปันไปเนาะพี่เนาะ
ๆก็ก็มีมีไปบ้างครับ
ครับ
ก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ไม่รู้เนี่ยแต่ว่า
<laughs> ก็แบ่งไปตามเนื้อผ้าเนาะ
ก็แบ่งกันไปครับตามเนื้อผ้าครับ
ครับราคาไอ้ตามสถานการณ์ปัจจุบันนะพี่เนาะ
ครับ
ครับเพราะตอนก่อนนู้นคือวัวยังไม่ทันได้สมบูรณ์อะไรมากเนาะพี่เนาะ
ตอนนั้นยังเพิ่งได้อาหารมาครับยังยังผอมอยู่
ครับ ครับเป็นไงบ้างพี่จากราคาอาหารที่ราคาถูกแล้วก็คุณภาพเป็นไงพี่พอได้ไหม
ก็กินแล้วผิวมันสวยดีครับใช้ได้
ผิวดีใช้ได้ก็ถือว่าลดต้นทุนได้เนาะพี่เนาะ
ใช้ได้เลยแหละ ก็ต่างจาก อาหารเยอะเลยราคาถูกกว่าเยอะครับ
ราคาครับ ก็ถือว่าช่วยพี่น้องได้เนาะพี่เนาะ
ดีดี ดีครับ
วันนี้ก็คือไม่ได้ไปทำงานรอรอรอดูผลผลิตครับ
วัว ครับ
อันนี้จะเป็นเลือดร้อยนะพี่เนาะ
ครับ
เกาะแม่สายเท่าเนาะพี่เนาะ
จะคลอดแล้ว
เริ่มคลอดแล้ววันนี้เริ่มเบ่งละ
ครับ
ตอนนี้เหลืออยู่กี่ตัวครับพี่ตอนนี้ครับ
เหลือเจ็ดครับ
เหลือเจ็ดตัวมีตัวไหนพอจะอนาคตพอจะแบ่งปันพอดูคร่าวๆก่อนได้ไหมพี่เผื่อพี่น้องจะได้เก็บเงินเก็บทองรอพี่มีตัวไหนพอ
ก็น่าจะ ช่วงนี้น่าจะเก็บไปก่อนครับ
อ๋อเอาไว้ก่อนมาเหลือน้อยตัวครับงั้นเดี๋ยวพาชมคร่าวๆนะพี่เนาะ
ครับ เหลือน้อยครับ ครับครับ
ครับอันนี้ตัวแรกฝั่งนี้ดีกว่าพี่อ่ะ
ครับ
ขาดช่วงนานนะพี่ไม่ได้มาหากันของไม่มี
ใช่ใช่ ใช่ครับรอของนาน
อันนี้สายไหนพี่
อันนี้ลูกล็อกกี้
ล็อกกี้
วาย วายแซสิบทับศูนย์
ครับ
กับแม่
อ๋อ
กับแม่ตรงนู้น
ครับอันนี้เป็นเลือดร้อยนะพี่เนาะ
ครับ
สายล่างตัวไหนพี่สายล่าง
สายล่างเป็นแม่ตัวนั้นครับเป็น
สายไหนพี่จำได้ไหม
สายแมนโซ่ผมก็จำ
อ๋อสายเมนโซ่สายเทา
ครับเป็นเป็นสายสายเทาเก่าครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นวัวสาวเนาะพี่เนาะ
ครับสาวครับ
วัวสาวให้พี่น้องดูคร่าวๆเผื่อพี่น้องสนใจก็ค่อยโทรมาคุยกัน
ครับ ครับเพิ่งเพิ่งเริ่มได้อาหาร
ครับ ครับเพิ่งเริ่มได้อาหาร
กำลังนะช่วงนี้
ตัวนี้รอคลอดเนาะพี่เนาะใส่ตัวไหนไว้ครับพี่เนี่ย
ตรงนี้ ตัวนี้ใส่ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ครับ
เด็ก
สายสายแม่ล่ะครับพี่
แม่ลูกซูเปอร์เอ็ก
อ๋อโครงสร้างเขาใหญ่ครับ
ใหญ่ครับใหญ่มากเลย
ใส่สามหนึ่งโอ้ใครชอบวัวเฟรมใหญ่ก็เดี๋ยวเนาะพี่เนาะรอคลอดมาก่อน
ครับ ครับ
จะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย
<laughs> น่าจะตัวผู้มั่งเลยมาแล้วเลย
อ๋อเลยกำหนดนี่พี่
เลยกำหนดมาอาทิตย์นึง
แต่ซุปเปอร์เอ็กเขาท้ายเขาดีจริงนะพี่เนาะ
ครับ
ท้ายเขาใหญ่มากเลยซุปเอ็ก
ใหญ่ ใหญ่
รอคลอดแล้วอ่ะมันหมานพี่มันหมานตัวนี้ตัวนี้แหละครับพี่
ครับ ตัวนี้เป็นลูก ลูกเอ่อ วี แอล โลโจแปดสิบทับศูนย์
อ๋อ
แม่ตัวนี้แม่แม่ก็คือลูก
วี แอลโลโจแกลนแปดสิบทับศูนย์
ใช่ครับ
อ๋อแม่เขาส่งลูกดีนะพี่
แม่ลูกซูเปอร์เอ็ก
ครับอันนี้เท่าไหร่แล้วพี่ถึงขวบยังครับ
แต่ว่ากระดูก ขวบกว่าแล้วพอดีพอดีออกมาผอมทีแรก
ประมาณขวบกว่าๆครับ
เลย
เพราะช่วงขาดอาหารช่วงขาดยาเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยไม่ค่อย
เพราะว่าของพี่ทำงานประจำเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ ที่แปลงปล่อยมันก็ไม่ค่อยมียาครับอาหารไม่ค่อยดี
อ๋อ ก็ถือว่าเราทำงานประจำแต่พอเลี้ยงได้เนาะพี่เนาะ
ครับได้
ครับ มาคอกนี่แหละครับพี่
คอกนี่
คอกนี้เป็นแม่ลูกเนาะพี่เนาะ
แม่ลูก
ครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
ลูกสามหนึ่งลูกตัวเมียใช่ไหมพี่ตัวเมียครับลูกสามหนึ่งส่วนแม่เขาล่ะพี่
ครับตัวเมียครับ แม่เป็น ลูก เจ เจ หนึ่งหนึ่งห้า สาย วี แอล
อ๋อสาย วี แอลอ๋อสายนี้น้ำนมดีอยู่แล้วพี่เนาะความผสมก็สามหนึ่งสามหนึ่งเขาก็เนาะเป็นอ่าพ่อพันธุ์ข้างฟ้าเลยเนาะพี่เนาะครับ
ครับ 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 ครับ
<laughs> จ่ายลูกดีครับ
สามหนึ่ง
ในคอกผมก็มีอยู่หลายตัว
กระดูกดี ครับกระดูกดี
ครับกระดูกเนื้อหนังดี แต่ถ้าใครชอบสายเป็นวัวเทาก็ฝั่งนี้เนาะพี่เนาะ
แต่ตัวนี้น่าจะต้องกรอกยาถ่ายพยาธิหน่อยในขนฟูๆ
ครับเดี๋ยวค่อยกรอกยานะพี่เนาะตัวนี้แหละพี่กระดูกดีแท้พี่ตัวนี้
ครับ ตัวนี้เป็นลูก กัปตันอเมเอ้ยไม่ใช่ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าอ่าตัวนี้
อ๋อสายสโมกกิ้งกัน
ครับ
ครับ
สายสโมกกิ้งกันครับ
สายล่างล่ะพี่สายแม่ล่ะครับ
สายแม่เนี่ยสายเมนโซ่นี่ตัวนี้
สายแม่โซ่อ๋อ
เป็นวัวสายแล้วก็ แม่แม่แม่ตัวนี้เป็นสายกลม
ครับ
ครับ
พวกมาจากสายเทากระดูกเนื้อหนังพอดีนะพี่เนาะ
สายเทา อันนี้จะเป็นสายน้ำน้ำนมดีด้วย
ครับน้ำนมดี
สายเทาน้ำนมดีมาก
เหลืออยู่เจ็ดตัวนะพี่เนาะ
เหลือเจ็ดตัวครับ
ถ้าแบ่งก็จะหมด <laughs> เอาไว้ก่อน
<laughs> เอาไว้ก่อน
พอให้ออกลูกก่อน
เดี๋ยวรอ
ครับพี่น้องโทรหาหลายไหมพี่ตั้งแต่ถ่ายคลิปไปข้างก่อนพี่
โทรโทรมาเยอะครับแต่ว่าก็ ปกติขายวัวก็อยากให้เขามาดูตัวฮะตัวถูกใจ
อ๋อก็คือเรากลัวไม่ถูกใจ
ใช่ใช่
ครับ
ถ้าถ้าไม่ถูกใจก็จะเสีย
เดี๋ยวจะมีปัญหากันนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ก็คืออยากให้เห็นตัวกันก่อนอ่ะถูกใจก็แบ่งปันกันไป
อยากให้เห็นตัว ใช่ครับ
ครับช่วยค่าน้ำมันไปเยอะไหมล่ะพี่ครั้งที่แล้ว
ก็ก็ช่วยอยู่ครับช่วยเยอะอยู่ครับแบ่งแบ่งให้
ช่วยช่วยกัน ไอมาไกลไหมพี่ลูกค้าครับ
ผมมีมาต่างจังหวัดก็มี
อ๋อ
พ่อพ่อแกมาไกลอยู่
อ๋อพ่อแกมาขอแบ่งเลยครับ
พ่อแกมามาแบ่งเอาไป
อ๋อแกโทรหาผมอยู่
ครับ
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 โทรโทรบอกโทรอะไรอยู่
ไม่รู้เป็นไงบ้างอันนั้น
ยังยังไม่ได้ติดต่อกันอีกทีพี่ครับพอดีช่วงนี้ลูกค้าโทรหาผมหลายวันหนึ่งเป็นยี่สิบสามสิบ
<laughs> ครับ
ครับ พี่พาชมคร่าวๆนะพี่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวก็มีโอกาสก็มาส่งอาหารกันก็อัปเดตไปเนาะพี่เนาะเผื่อตัวไหนถูกใจพี่น้องเนาะพี่เนาะพี่ครับ
ได้ครับ ได้ครับได้เผื่อสุขใจ
นี่ครับของพี่ก็จะมีการอ่าถ้าช่วงมีอาหารคือมีพวกไอ้รำข้าวผสมฝุ่นก็คือจะให้มันกินแบบไหนพี่ที่พี่บอกว่า
ก็
กินแล้วมันดีขึ้นในปริมาณขนาดไหนพี่
ประมาณให้ก็ถ้าผสมกันก็ตัวตัวอย่างนี้ก็จะให้ตักหนึ่ง
ตักหนึ่ง
หรือหรือสองตักต่อต่อวันแค่นั้นแหละครับ
ต่อวันใช่ไหมพี่เอ้าเลยพี่มันมันถึงสองโลไหมพี่
แล้วก็ น่าจะประมาณโลกว่าๆแล้ว
โลกว่าต่อวัน
ครับช่วงช่วงนี้นะประมาณผมประมาณเป็นเดือนแล้วเนี่ย
ครับ
ก็กินแค่ฟางกับแค่นั้นแหละ
อ๋อ
มันก็อยู่ได้
แต่คือเราหมายถึงช่วงที่ตอนนั้นคือมีอาหาร
ใช่ฮะ
เพราะว่ามันขาดช่วงนานผมไม่ได้เอามาให้เนอะมันไม่มีของพี่สั่งไว้จะสองเดือนแล้ววันนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าช่วงที่เขาสีเข่าเขา เขาเขายุดสีเข่าเขาตากเข่าเขาไม่มีของพี่มันก็เลยขาดช่วงต้องต้องขออภัยพี่น้องนะพี่เนาะต้องขออภัยนิดนึงครับขาดช่วงก็คือวันหนึ่งประมาณไม่เต็มที่ไม่เกินสองโล
ครับครับ ครับ ไม่เกินนะครับไม่เกินแค่นั้นเพราะงั้นก็เกินเกินความจำเป็น
ครับไม่เกินสองโล ครับ
มันก็มันก็
เปลืองไปเนาะพี่เนาะ
ต้นทุนต้นทุนเราก็สูง
ใช่ใช่ครับเปลืองไปทีนี้พอวันนี้คือผมมีวัตถุดิบเพิ่มขึ้นก็คือมีทานตะวันแล้วก็มีถั่วเหลืองก็เลยแนะนำพี่
ครับ
มาเดี๋ยวก็ค่อยลองกันนะพี่เนาะ
ได้
อันนี้ก็เก็บไว้บนรถกระบะเลยเพราะว่าเดี๋ยวไก่ <laughs> เดี๋ยวไก่เคลียร์
<laughs> ครับ
ครับเดี๋ยวไก่เคลียร์วันหนึ่งต้นทุนพี่ก็ตีไปสิบบาทที่ข้างก่อน
ต่อตัวครับประมาณ
ครับสิบบาทต่อตัวที่เสริมอาหารไปแล้วก็จะมีฟาง
ครับ ก็เป็นอาหารเม็ดก็ก็แค่นั้นแหละครับก็ตักเดียวอย่างเงี้ยตักเดียวต่อวัน
ครับ อ่าถ้าเทียบเทียบกับอาหารเม็ดที่พี่ใช้เมื่อก่อนเหรอพี่มันช่วยลดได้เยอะไหมพี่
อูต่างกันเยอะครับอาหารถุงละเกือบสี่ร้อยเนาะ
ตะ อ๋อแต่คุณภาพถ้าอันนี้สองตักอาหารอย่างถ้าเทียบกับอาหารอย่างตักหนึ่ง
ก็น่าจะ ก็น่าจะใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ครับแต่ก็จะถูกกว่าหน่อย
อ๋อแต่ว่ามันมันช่วย save ต้นทุนมาครับอืมก็ถือว่าโอเคพี่
ครับใช่
ถือว่าช่วยเกษตรกรลดต้นทุนไปแต่ปัญหาคือช่วงที่มันไม่มีของ
ไม่มีของ <laughs> ใช่
นานเนาะพี่เนาะกว่าจะได้มาหากัน
พอไม่มีของก็ต้องไปหาอาหาร อาหารที่เป็นอาหารเม็ดของเงิน
<laughs> ครับ
ของบริษัทอย่าง
มันก็จะทำให้เราเปลืองเนาะพี่เนาะเพราะว่าไอ้ราคางัวมันไม่ค่อยดีครับ
ก็สี่ เพราะช่วงนี้มันปล่อยปล่อยแปลงไม่ได้ไงเพราะมันไม่มีหญ้าใช่ไหมล่ะปล่อยไปก็ปล่อยไปก็แรงไม่มีอะไรกินคือเก่าก็
ครับ เนาะมันแรง ครับ แล้วก็บางทีพี่น้องอ่าซื้อมาแพงก็มันผอมก็บางทีกลัวล่มก็ขายออกมันก็ขาดทุนเนาะพี่เนาะ
ขังไว้ให้เป็นฟาง ใช่ใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวข้างหน้ามาก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่เนาะพี่เนาะคลิปนี้ก็จากลากันไปเพียงเท่านี้นะพี่ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับครับ